สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากมาถ่ายนอกสถานที่นะครับ ที่เห็นด้านหน้านี่เป็น กลุ่มของชวนชมนะครับ ก็จะมี วิทยากรแนะนำนิดหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้เขาจะทำวิธีผสม อะไรนะผสมเกสรใช่ไหมครับ
เกสรค่ะ
ผสมเกสรชวนชมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า สำหรับคนที่รักที่จะทำ ชวนชมนะครับ เขาว่าผสมแบบไหนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ ดูเกี่ยวกับการเสียบเสียบยอดใช่ไหม
ค่ะ
เสียบยอดเปลี่ยนยอดของชวนชมให้ดูนิดหน่อยนะครับ อันไหนลองดูซิว่าเขาผสมอย่างไร
ค่ะ เอาดอกที่ต้องการ มาใกล้ๆได้นะคะ
โอเค
เอาดอกที่ต้องต้องการเกสรตัวผู้ เขี่ยเข้าไปอย่างนี้นะคะ
อ๋อแย่เข้าไป
ข้างในมันจะเป็นผงผง
อ๋อครับผมใช้ไม้เนี่ยเนาะ
แล้วก็ใช้ไม้
ไม้แหลมๆนี่เอง
ไม้แหลมๆหรือพู่กันก็ได้ค่ะ
โอเค
แล้วก็ไปดอกอื่นค่ะ
อ๋อ
ฉีกค่ะต้องฉีกดอกด้วย
อืม
แล้วก็ยัดเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ปลายวิธีเกสรตัวเมียงัดงัด
ครับครับ
งัดขึ้นมาใหม่ได้มาอีกแล้ว มาข้ามดอกมาที่อีกดอกหนึ่งนี่ค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นฝักอะค่ะ
อ๋อ รอเป็นฝักอีกทีหนึ่งเนาะ
แบบนี้ แบบนี้คือที่เขี่ยวไปแล้วอะค่ะ
อ๋ออันนี้ที่ผสมไว้แล้วแล้วก็จะออกมาเป็นฝักลักษณะนี้
มันมันจะ ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ใหญ่หน่อย
อืม
นี่ดอกสวยนะคะเนี่ย
อืม งดงามเลย
ฝักใหญ่
แล้วก็พอฝักแก่ก็เอามาปลูก
ค่ะฝักฝักแก่เขาจะอ้าค่ะ
เอามาเพาะ อืม
ตรงนี้จะอ้าแล้วก็แกะออกมาเป็นเมล็ด
อืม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  แล้วก็ วิธีเสียบรู้สึกเหมือนจะเห็นเสียบยอดอยู่บ้าง
วิธีเสียบ
ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ
นี่ค่ะเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ค่อยแตกดี
อืมเห็นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเอามาให้ดู
อืม มีหลายแบบเลยนะครับเพื่อนๆที่รักกันที่จะทำชวนชมผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับ
อันนี้ เพิ่งจะแตก
มีหลายแบบ นี่ดูนี่เลยครับ อืม <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะถามนิดนึง ถ้าหาก มีช่อง YouTube บอกเลยได้นะครับชื่อช่องอะไรเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเข้าที่สนใจเข้าไปชมในช่องได้เลย
เดี๋ยวจะจะแปะลิงก์ไว้ให้ใช่ไหมคะ
สุ อ่าได้หรือบอกตอนนี้เลยก็ได้ครับบอกตอนนี้เลย สุรัชยาหรือเปล่า
ค่ะชื่อช่อง S U R A T แล้วก็ C H A Y A สุรัชยา
อ๋อ โอเคตามนั้นเลยครับเพื่อนๆ เข้าไปดูเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะทำชวนชมเกี่ยวกับการ เขาเรียกเสียบยอดหรือเปล่าครับแบบนี้
ค่ะ อันนี้อันนี้ก็
เออ
เสียบเสียบตอตอใหญ่ไว้อะค่ะแล้วอันนี้ได้ฝักมาน้อยนึงดอกมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ
อืม
ถ้าดอกไม่สมบูรณ์มันจะไม่ได้ฝักเลย
อ๋อ อ๋อครับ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 
ดอกไม่สมบูรณ์มันจะไม่มีเกสรตัวผู้ค่ะเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่เขี่ยค่ะ ไม่เขี่ยมันไม่มี
โอเค โอเค โอเคตามนี้ครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจเข้าไปชมตามที่ช่องที่บอกไว้นะครับ สำหรับท้ายสวนม่วนเกษตรรู้มาบอกหมดครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ